อ่าสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้อยู่กับเจ้าของรถ จี ที Plus สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับก็คือพี่โอเนาะพี่โอสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่โอกันนะครับว่าเหตุผลอะไรในการออกรถเป็น จี ที Plus หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันบาทคันนี้ครับพี่พี่โอใช้เหตุผลไหนครับ
เหตุผลคือคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ครอบคลุมค่ะ
อืม ครับ
อ่าโอ้ใช้รถคันนี้ส่งเค้กให้ลูกค้าแล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียน
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกสบายมีอ่าฝาท้ายไฟฟ้าที่ใช้
อ่า ครับ
อ่าขาเตะได้คือเวลาอ่าจับเค้กหรือว่าจับของค่ะขนของแล้วก็มีลูกเล็กด้วยสะดวกสบายไม่ต้องยื่นมือไปแล้วก็คือสะดวกสบายตอบโจทย์ค่ะแล้วก็มีจอข้างหน้าเอ้ยจอข้าง
อ่า ขนของเยอะๆอ่า ครับ อ่าอ่า ไม่จอ กลางๆอ่า
ค่ะจอกลางให้ลูกดูเวลาไปโรงเรียนเวลารถติดเวลาที่เขาเบื่อเบื่อเวลาเดินทางไกลๆ
ครับ ครับอ๋อก็มันเหมาะกับการใช้งานเนื่องจากคุณโอก็ขายเค้กออนไลน์แล้วก็ขายที่หน้าบ้านด้วยเดี๋ยวเบสขึ้นลิงก์เพจไว้ให้ด้วยแล้วกันนะเผื่อใครอยากซื้อเค้กสวยๆน่ารักน่ารักติดต่อพี่โอได้นะครับแล้วก็คันนี้มันข้างหลังอ่ะเบาะมันพับได้ขนของได้ลูกนอนได้ครับมันอเนกประสงค์ครับมันกว้างพี่โอก็เลยตัดสินใจเป็น
ค่ะ
จี ที Plus แล้วก็เผื่อพี่ๆไม่รู้นะครับคันนี้พี่โอมาจากหนองคายเลยเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้เพื่อมาออกรถกับเบสอะครับ
โอ้ใช้เวลาติดตามคุณเบสมาประมาณเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนฮะ
ค่ะ ติดตามที่ช่อง YouTube ของคุณเบสนะคะ
ครับ
ดูแล้วว่าเออน่าเชื่อถือได้ไม่หลอกลวงแล้วก็
ฮะ ครับ
ก็ดูตามรีวิวดูตาม คือดูทัศนคติการพูดการขายแล้วก็
ฮะ ครับ
ค่ะอ่าก็ดูแล้วว่าเออขายจริงส่งมอบจริงแล้วก็
ฮะ
ดูจาก ราคา
ฮะ
แล้วก็ของถงของแถมอะไรดูจริงใจแล้วก็
อืมมันสมเหตุสมผลฮะ
สมเหตุสมผลค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ก็รู้สึกประทับใจ
ครับ
อ่าสงสัยอะไรถามได้ตลอดค่ะเพราะว่าอูก็ไม่มีพ่อบ้านอยู่ด้วยเนาะพ่อบ้านอ่าทำงานที่ต่างประเทศก็อยู่กับลูกสองคนก็
นั่นแหละฮะ อ่าอ่า ประเทศ อืม
มีคุณเบส
อ่า
อ่าแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ อ่า
เกี่ยวกับรถค่ะก็เลยมั่นใจเชื่อใจแล้วก็ประทับใจค่ะ
ครับอ๋อขอบคุณมากก็
ค่ะ
ติดตามเบสมาเจ็ดเดือนเดี๋ยวเบสสรุปให้นะก็คือติดตามเบสมาเจ็ดเดือนแรกก็เลยไว้ใจนะให้เบสไว้มาดูแลทั้งรถคันเก่าด้วยทั้งเรื่องโอนเรื่องการขาย
ค่ะใช่
ตั้งแต่ตอนนั้นเราไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำ
ยังค่ะไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยคุยเลยค่ะมีแต่
อ่า อ่า
อ่าทักไลน์มาแล้วก็ถามคุณเบสคุณเบสก็ อ่าให้คำแนะนำทุกอย่างจนขายรถคันเก่าได้เรียบร้อยแล้วก็จึงตัดสินใจ
ฮะ ครับ จะ ออกรถคันใหม่กัน
จองรถค่ะแล้วก็ออกรถคันใหม่กับคุณเบสค่ะ
นะฮะ นั่นแหละครับก็คำถามสุดท้ายพี่พี่โอครับชอบคลิปไหน
ค่ะ
คลิปไหนอันนี้เผื่อเพื่อนๆดูอยู่ไม่รู้จักเบสเออคลิปไหนที่ทำให้พี่โอแบบชอบมากประทับใจมากคลิปไหนเอ่ย
คลิปที่คุณเบสบอกว่าอะไรนะ
เช็คเงินดาวป่ะ
เช็คเงินดาวน์ดูยังไงให้ทันเซลล์
อืม อ๋อโอเค
ไม่ให้โดนเซลล์หลอกค่ะ
เป็นแสน
ค่ะก็เลยเออดูแล้วเซลล์คนนี้มีความจริงใจแล้วก็น่าจะเชื่อถือได้ซื่อสัตย์ต่อ
อ่า ครับ
อ่าอาชีพแล้วก็
อ่าฮะ
เชื่อถือได้อะค่ะค่ะ <chuckles>
ครับ อ่าก็เดี๋ยวเบสบอกให้ก็คือคลิปสามวิธีเช็คแคมเปญรถใหม่ครับก็คือว่าดูยังไงไม่โดนบวกราคาไม่ดูไม่โดนบวกดอกเบี้ยอันนี้ก็ทำให้พี่โออย่างน้อยอ่ะตอนนั้นยังยังไม่ได้ออกกับเบสแต่
ไม่ค่ะ
ก็มีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ว่าถ้าฉันจะดูราคาฉันดูเป็นแล้ว
ใช่
อ่าแล้วพอถึง final จริงๆก็เรามาถามเบส
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเราก็ได้ดูแลกันเนาะ
ค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครไม่รู้ว่าคลิปนี้คืออะไรเดี๋ยวเบสขึ้นลิงก์ให้นะครับเผื่อจะได้ไปดูตามพี่โอกันเนาะ
ค่ะ
อ่าก็คร่าวๆประมาณนี้ขอบคุณพี่โอมากๆนะครับเดี๋ยวต้องเดินทางกลับหนองคาย ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะครับพี่
ขอบคุณมาก
ได้ครับสวัสดีครับ
ๆ